สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2023 นะ อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 430 นะ อันนี้เราก็อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ <laughs> ตอนมีทั้งเย็นมีทั้งคืนนะ อ้าว อันนี้ก็ BTC เนี่ยก็ยืนแถวๆตอนนี้นะ 30,000 43,000 ประมาณ 800 กับแถวๆ 44,000 แหละตะกี้ก็วุบวับวุบวับยืนหนึ่งนะ บางตัวกำลังขึ้นเลยนะ บางตัวกำลังร่วงนะ บางตัวกำลังขึ้นแรงนะ ก็เราก็อาจจะมีโอกาสทำเงินได้นะ ถ้าเราจังหวะนี้ถ้าเราดูเราควรจะดูแถว ตัวที่กำลังขึ้นนะกำลังขึ้นก็จะมีหลายตัวที่กำลังขึ้นที่เห็น Ethereum อะไรอย่างเงี้ยนะกำพวกนี้แข็งไม่ลงเลยตัวนี้ก็ขึ้นแบบขึ้นไปถึง60แล้วโดน ตบร่วงเลยนะ ตัวอีกตัวหนึ่งก็ dogecoin นะ Luna นะLuna ก็ Luna Classic เนี่ยก็ไปอยู่ในฝั่ง ร่วงแรงแล้วกันนะ แต่ว่าถามว่าแรงจริงไหมไม่แรงนะ เพราะว่า Luna Classic เนี่ยก็ ขึ้นจากแถวๆเรียก 5,500 5,600 5,700 แล้วกันนะ ภายในสักไม่ถึง 10 วันก็ขึ้นไปถึง 28,000 29,000 แล้วก็ร่วงอยู่ที่ 20,000 ก็ถ้ามันลงอีกสักเหลือ 13,000 14,000 อาจจะช้อนได้นะ แต่เขาคิดว่ามันยังแข็งอยู่นะ ไม่ลงนะ ก็มี Terra USDT เหมือนกันนะ Terra USDT ก็ขึ้นไปแรงก็แต่ว่าเขาก็ขึ้นจาก 0.01314 นะ ก็ขึ้นไป 4-5 เท่าพอๆกับ Luna นะ ตัวที่ร่วงแรงก็โอ้BTTC ก็เหรียญของ Tron นะ พวกนี้ก็จะเป็นเหรียญ สักอย่างนึงนะ อธิบายไม่ถูกเกี่ยวกับการอัปโหลดอัปบิดวิดีโอนะแต่ไม่ได้ศึกษาเคยซื้อช่วงแล้วก็ขายแล้วนะ ตัวนี้ก็มาแรงนะ POAS เนี่ย แล้วก็ไอ้ DeFi Link นี่นะ ก็แก๊ง DeFi ก็น่าเก็บ แล้วก็มีหลายตัววินก็โอ้โหมานะ อันนี้ก็ไม่รู้มาได้ยังไงไอ้ H Hot เนี่ยนะ Hot ผมไม่มั่นใจว่าเหรียญตัวนี้มันเป็นเหรียญของกระดานเทรดที่ปิดไปผมก็โดนอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ลงทุนเยอะเพราะเหรียญมันค้างตั้งแต่ 2018 นะ ตอนนั้นมูลค่าประมาณ 3-4 ดอลลาร์ แต่มันก็พุ่งไปถึงเกือบ100 ดอลลาร์นะ แต่ว่ามันก็ ออกไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ให้ถอนแล้วผมไม่มั่นใจว่าก็อย่าง FTX Binance ยังเทรดเลยคิดดูแล้วกัน หลายตัวแล้วก็ตัวกำลังพุ่งก็ Everest นะกำลังพุ่งเนี่ยหลายหลายตัวนะ ไปดูฟิวเจอร์ตัวร้อนลงร้อนแรงนะ มีฮอตเทิร์ดด้วย โอ้โห ไอ้นี่ก็เล่นกันกระจุยกระจายนะ ก็ต้องระมัดระวังใครทำกำไรได้ก็ทำกำไรนะช่วงนี้นะ ต้องลง <laughs> ชะงักไปแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงข้อความนึกว่า margin แตก margin มันไม่น่าแตกว่าเราลงนิดเดียวเราไม่ได้เล่น future นะเป็นข้อความคุณโชคดีนะ <laughs> คุณโชคดีแล้วเบื่อมากยุคนี้ข้อความคุณโชคดี ก็จะประมาณนี้นะก็บางตัวกำลังขึ้นบางตัวโอ้ GMC แล้วนะก็วนๆอยู่แถวๆนี้นะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ใต้คลิปก็จะมีลิงก์สมัครลิงก์จากโค้ชจังกดคนละหนึ่งคลิกเพื่อสนับสนุนช่องการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance เปิดมา 5 ปีถึง 6 ปีเนี่ยใครยังไม่สมัครได้สมัครได้โอเคเอ็กเวทเทรดคริปโตอันดับ 2 ของโลกเปิดมา 8 ปีกับ 9 ปี นะครับมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกกูคอยไว้ต้นน้ำเกตโดแอลแบงค์สายเกมก็โมบ็อกโรลคอยบิทคอยมันเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนมีความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย